สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ White Foto นะคะ วันนี้จะมารีวิวสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องกันมานานมากๆนะคะ แล้วก็ไว้ใช้มาได้ครึ่งปีแล้วนะนี่ซื้อมา 6 เดือนแล้วนะคะสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ที่ชื่อว่า Ergotrend Joy Plus นะคะ เป็นเก้าอี้สุขภาพนั่นแหละ แล้วก็จะมารีวิวให้ฟังว่าตลอด 6 เดือนที่นั่งมาทุกวันเนี่ยนะคะ เป็นยังไงบ้างแล้วก็เหมาะกับไว้ไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเก้าอี้กันก่อนนะคะ ว่าวัสดุมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ เราค่อยไปดูว่าปรับอะไรได้บ้างทีหลัง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบยืดหยุ่นนิดนึง แต่ว่าจะออกไปทางแบบแข็งๆมากกว่านะคะ จะเป็นตะข่ายแบบนี้นะคะ ตรงหลังก็เหมือนกันจะเป็นแบบวัสดุเดียวกันนะคะ คือมันก็จะระบายความร้อนได้ดีแหละ มันจะไม่เหนียวเหมือนพวกแบบหนังๆนะคะ คือถ้าเกิดว่าผู้ชายนั่งไม่ใส่เสื้อแบบนี้ก็น่าจะสบายนะ ถ้าเป็นหนังรู้สึกว่ามันจะแบบชื้นเหงื่อชื้นอะไรนะคะ ตรงนี้เนาะช่วงกลางหลังเนี่ยมันก็จะมีสิ่งนี้เป็นเหมือนยางๆไว้รองรับหลังช่วงนี้ด้านข้างที่วางแขนเนี่ยจะไม่ใช่แบบแข็งโป๊กนะ มันจะมีความแบบนิ่มอยู่นิดนึงนะคะเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ก็เท้าสบายนะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งหรืออะไรขนาดก็โอเคนะคะ ส่วนของที่นั่งคือมันจะมี 2 รุ่นหลักๆเนาะที่มันจะชื่อว่า Ergotrend Joy Plus กับ Ergotrend Joy Pro สำหรับตัว Joy Plus นะคะ มันจะเป็นผ้าแบบนี้เนี่ยมันก็จะบุขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถซักได้นะ คือไว้ถามเขาว่าต้องทำความสะอาดยังไง เขาก็บอกว่าใช้เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดฝุ่นเอานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Joy Pro เนี่ยตัวนั้นจะค่อนข้างที่จะทำความสะอาดได้ง่ายกว่า เพราะว่าวัสดุมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบเนี้ยแล้วก็ทำความสะอาดได้เลยนะคะ อันนี้คือไว้ไม่ได้ทำความสะอาดเก้าอี้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นว่าใช้มา 6 เดือนแล้วถ้าเป็นคนไม่ชอบทำความสะอาดเก้าอี้ตัวนี้จะ work ไหมนะคะ มันก็จะมีฝุ่นเกาะแหละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบด้านหลัง อันนี้ให้เห็นฝุ่นกันแบบเรียวๆเลยนะคะ คือตรงที่เรานั่งไปไม่ถึงอ่ะ มันก็จะมีฝุ่นแบบนี้แหละ นี่คือ 6 เดือนนะคะ สภาพก็จะเป็นแบบนี้โดยที่ไม่ได้ดูดฝุ่นเลย เอาให้เห็นกันเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งไว้คิดว่าถ้าไม่ใช่คนที่ชอบทำความสะอาดบ่อยๆ นี่ขนาดว่าไม่ใช่คนสกปรกแล้วนะ คือไม่เคยนั่งเก้าอี้ตัวนี้ถ้ายังไม่ได้อาบน้ำ คือทุกครั้งที่มานั่งอ่ะอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว คือไม่มีเชื้อโควิดแน่นอนนะคะ สะอาดแน่นอน คือใช้แค่แบบชุดในบ้านนั่งเท่านั้น สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ใครที่อยากจะทำความสะอาดเบาะนั่งนะคะ แนะนำว่าไปรุ่น Joy Pro แล้วก็แบบหาเบาะมาเสริมดีกว่า ถ้ารู้สึกว่ามันแบบเจ็บก้นนะคะอันนี้วัสดุด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆที่ใช้มาก็คือแข็งแรงดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนล้อนี่ก็ค่อนข้างที่จะลื่นนะคือไว้เคยใช้เก้าอี้แบบกากๆอะตัวละพันสองพันตัวนั้นก็จะรู้สึกว่ามันเลื่อนได้ไม่ค่อยดี แต่อันนี้ก็คือลื่นดี บางทีก็รู้สึกว่าลื่นเกินไปด้วยซ้ำนะเราให้ดูล้อนะคะ ไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นด้านข้างนะคะ จะมีที่ปรับทั้งหมด 3 อย่าง เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาลองนั่งนะคะ ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ไว้สูงประมาณ 155 นะคะ คือแล้วก็ค่อนข้างเตี้ยตัวเล็กนะคะ ตัวนี้เหมาะไหมมาดูกันให้ดูรอบๆก่อน ก็หมุนได้ ไหลลื่นดี นะคะ มาดูทีละส่วนเลยตั้งแต่ข้างบนตรงส่วนของที่พิงหัวนะคะ ปรับได้แต่ต้องใช้แรงนิดนึง เนี่ย สามารถดึงได้สูงขนาดนี้เลยนะคะ แต่ว่าไว้ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นเนาะก็ดันลงมา ปรับได้หลายระดับอยู่ ที่วางแขนนะคะ ก็สามารถปรับได้3แบบก็คือเนี่ยปรับความสูงได้นะคะ อันนี้คือเตี้ยสุด อันนี้คือสูงสุด ซึ่งมันไม่ได้เป็นแบบแกะๆนะ เราสามารถปรับได้ละเอียดได้เลย เนี่ย ปรับทีละนิดทีละนิดได้เลยนะคะ ไว้ก็จะอยู่ประมาณกลางๆ ประมาณนี้ที่ใช้ แล้วก็ตรงนี้เราปรับออกได้ปรับเข้าได้2แก๊ก ปรับออกไป2แก๊ก แบบที่ไว้ถนัดก็คือปรับตรงด้านนอกออกไป เพราะว่าศอกเราจะวางได้นะคะ แล้วก็เวลานั่งจริงๆอะค่ะ จะเห็นว่าถ้าไว้เอาออกมาแบบนี้นะ คนตัวเล็กอะมันจะไม่พอดี เพราะมันใหญ่มากอะแล้วแบบศอกเราก็จะเท้าไม่ได้นะคะ เราเลยต้องดันอันเนี้ยเข้า แล้วก็ใช้ศอกวางตรงนี้ ซึ่งโอเคขึ้นหน่อย แต่ว่าตรงนี้เราก็ไม่ได้ใช้ คือมันไม่พอดี เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่มากๆ สุดท้ายเราก็จะแขนอยู่แบบเนี้ย เวลาเราจับจริงๆกันนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเราเลย อีกส่วนก็คือ ดันเข้า ดันออกได้ แล้วก็ปรับได้ค่อนข้างที่จะละเอียด แต่ถ้าคนตัวใหญ่ตัวกว้างเนี่ย มุมนี้ก็อาจจะถนัดกว่า เนาะถ้าไหล่กว้างนะ ส่วนด้านข้างจะมีปุ่มอยู่ ซึ่งสามารถที่จะขยับเบาะได้ วิธีการก็คือเราต้องเอาเท้าเกาะตรงเก้าอี้ ไม่งั้นมันจะไม่ไปเกาะตรงเก้าอี้ กดอันนี้ลงไป แล้วก็นี่เลื่อนเบาะออกมา เลื่อนเบาะเข้าไปได้ ก็ปรับได้หลากหลาย ตรงนี้3อัน นะคะ อันหน้าเลย ตัวนี้จะเป็นปรับระดับความสูง ได้เตี้ยสุดเท่านี้ แล้วก็ปรับขึ้น สูงสุดก็คือขาไว้ลอย ค่อนข้างที่จะสูงมากๆ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่โต๊ะทำงานสูงๆนะคะ ที่จะบอกก็คือมันเอื้อมยากมาก คือไว้ต้องเอื้อมแบบเนี้ย ไว้ต้องปรับไอ้เบาะนี้ลงเพื่อที่จะเอื้อม นะ จะจับยากนิดนึง แล้วก็ส่วนต่อมาตัวนี้นะคะ ตรงกลาง อันนี้คนใช้ครั้งแรกอาจจะตกใจนิดนึง เพราะว่ามันเอนลงมา คือเบาะตรงนี้มันเอนลงมาด้วยนะคะ มันเป็นแบบแนว slope ลงนิดนึง พอเราดึงปุ๊บ เราสามารถที่จะเลื่อนเบาะไปข้างหลัง ถ้าเกิดว่าเราอยากล็อกเราก็เอามันลง ตัวนี้จะเป็นตัวที่ปรับยากที่สุดนะต้องใช้แบบความเชี่ยวชาญนึงเพราะเราต้องดันก้นเรานิดนึงอะค่ะเพื่อให้ได้มุมที่โอเคจริงๆเหมือนเวลาที่นั่งที่ถูกต้องไว้รู้สึกว่ามันต้อง slope ลงนิดนึงนะคะจากที่เคยแบบอ่านมานะตัวต่อไปตัวนี้เป็นปรับหลัง ถ้าเราอยากให้มันโน้มไปข้างหลังก็ใช้หลังดัน อันนี้คือแบบเอนสุดนะคะ จะบอกว่ามันปรับยากจริง <laughs> ค่อนข้างแบบที่จะต้องเอื้อมมากๆนะคะสำหรับ3ปุ่มนี้ก็มีประมาณนี้แต่ก็ดีที่ปุ่มนี้มันอยู่ข้างหน้าก็รู้สึกว่าจับง่ายหน่อยเพราะว่าใช้บ่อยเนาะไอความสูงอะใช้บ่อยส่วนอื่นๆไว้ก็ไม่ค่อยได้ปรับอะไรนะก็คือนั่งมุมไหนก็นั่งมุมนั้นเลยส่วนที่ปรับเยอะจะเป็นที่วางแขน ตรงหลังนะคะเราสามารถที่จะปรับความสูงได้อันนี้คือเตี้ยสุดถ้าเราดึงขึ้นไปสุดอ่ะมันจะเป็นการกลับสู่เตี้ยสุด นะแต่ถ้าเราค่อยๆดันทีละแก๊ก มันก็จะค่อยๆสูงขึ้นก็ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะเดี๋ยวไว้นั่งสูงสุดให้ดูอันนี้คือสูงสุดโคตรสูงนะคะเหมาะกับคนที่สูงสูงแล้วก็เก้าอี้ตัวนี้รับน้ำหนักได้สูงสุด150กิโลกรัมนะคะไว้ไม่ถึง50ด้วยซ้ำค่อนข้างที่จะเหลือเฟืออ่ะถ้าไปเตี้ยสุดเตี้ยสุดก็จะอยู่ประมาณนี้ ค่ะให้ดูการนั่งจริงๆนะคะตอนนี้เท้าไว้จะลอยนิดนึงถ้าเทียบกับโต๊ะอีเกียโต๊ะอีเกียเคยรีวิวไปแล้วนะคะก็ต้องหาอะไรมารองเท้าเนาะจะได้แบบวางได้พอดีส่วนการนั่งเนี่ยก็จะเห็นว่า จริงๆแล้วว่ามันใหญ่เกินตัวไว้ <laughs> คือตอนแรกไว้ก็คิดว่าไว้อาจจะไม่ถนัดเพิ่งซื้อมาหรือเปล่ามันก็เลยนั่งไม่พอดีลองที่ร้านอะก็รู้สึกว่ามันพอดีแหละแต่ว่าเราก็นั่งอยู่แค่ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงนะแต่พอมานั่งจริงๆอะเราก็รู้ว่าคือไว้สูง155เนาะแต่ว่าเป็นคนที่หลังค่อนข้างที่จะสั้นคือขาไม่ได้สั้นเท่าไหร่แต่ช่วงหลังอะมันสั้นทีนี้ตรงเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันแบบไม่พอดีอะหลังสั้นไปนิดนึงมันก็เลยจะเจ็บเวลาที่พิงลงไปนะคะถ้านั่งนานๆนะก็จะรู้สึกว่าเจ็บก็เลยลองไปหาแบบเบาะนะคะแล้วก็เอาแบบผ้าอะไรเงี้ยมาวางไว้ตรงเบาะนั่งแล้วมันก็จะสูงขึ้นนิดนึงเนาะพอเอาเบาะมาลองนั่งอะค่ะรู้สึกว่าดีขึ้นหลังอะรู้สึกดีขึ้นเหมือนกับว่าถ้าคนที่สูงประมาณ165ขึ้นไปอะน่าจะพอดีหลังแต่ถ้าคนที่สูง155อันเนี้ยจะรู้สึกว่ามันแบบไม่พอดีอะมันเจ็บตรงหลังนะคะยกเว้นแต่ว่าเป็นคนขาสั้นแล้วหลังยาวอันเนี้ยน่าจะได้เนี่ยลองดูมันเบาะมันกว้างมากๆนะคะซึ่งไว้เคยใช้ตัวที่มันแบบเล็กกว่านี้คือไม่ใช่เก้าอี้สุขภาพนะแต่ต้องบอกว่าตัวที่ไม่ใช่เก้าอี้ตัวใหญ่ขนาดเนี้ยไว้นั่งสบายกว่าเพราะว่าด้วยแขนมันพิงได้พอดีถ้าเกิดว่าเป็นเก้าอี้ที่ไม่ใช่ไซส์ใหญ่แบบนี้ค่ะแขนก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ถูกสรีระเราอะมันกว้างไปตรงนี้ก็วางได้ไม่พอดีแล้วก็หลังเนี่ยเดี๋ยวไว้ลองนั่งแบบทับขาให้ดูนะ เนี่ยถ้าไว้สูงประมาณเนี้ยนั่งพอดีเลย ถ้าสูงอีกสักประมาณแบบ10 เซนนะคะ รู้สึกว่ามันจะ support หลังได้ดี ถ้าใครที่ตัวเล็กก็ลองดูแล้วกันเนาะว่านั่งถนัดไหม แต่ไว้ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีกับสุขภาพไว้ มันไม่ใช่ไม่ดีนะ มันแค่ว่าไม่พอดีกับสรีระไว้ ถ้าสูงขึ้นอีกนิดนึงก็จะดีมากนะคะ แต่ว่าพูดถึงเรื่องวัสดุอะไรเงี้ยโอเคนะคะ ก็สมราคาแล้วก็ปรับแต่งได้เยอะชอบที่มันแบบปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะคะ จะมีที่ไม่ชอบก็แค่ตรงไอเนี้ยด้านขวาที่มันแบบเอื้อมยากอ่ะมันปรับยากไปหน่อยนะคะ แต่ก็คิดว่าคนคงไม่ได้ปรับบ่อยขนาดนั้น แล้วก็ล้อโอเค ความสะอาดเบาะก็แนะนำจริงถ้าใครที่แบบชอบทำความสะอาดอย่างไว้ชอบเช็ดนะ แต่ว่าอยากลองซื้อรุ่นนี้มาดูว่าเบาะเขาโอเคไหม คือความนุ่มอ่ะตอนนี้ยังโอเคอยู่ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันยุบหรือว่ามันเสื่อมสภาพนะคะ ก็ยังใช้ได้ดีอ่ะรู้สึกว่าความนุ่มของเบาะโอเค เทียบไซส์ให้ดูนะคะ เนี่ยมันใหญ่มากๆเนาะโดยสรุปก็คือเป็นเก้าอี้ที่ดี ถ้าคนที่สูงสัก165ไว้คิดว่านั่งได้โอเค ถ้าคนตัวสูงก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่า ปรับได้สูงมากๆนะคะ แบบปรับได้เยอะเนาะกว้างเหมาะสำหรับคนที่ตัวใหญ่ไหล่กว้าง ก้นใหญ่นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ได้แบบสบายๆเลย ตัวนี้ราคา 8,900 บาท แต่ว่าเขาจะมีโปรเรื่อยๆนะ ลองดูลองไปติดตามเพจเขามี ergotrend นะคะ แล้วก็มี nocnoc.com ไว้กดมาจาก nocnoc นะคะ ซึ่งก็ได้ส่วนลดมานิดหน่อย บางทีเขาจะมีโค้ดลดหรือว่าแบบรอ 11.11 12.12 นะคะ แล้วก็ใส่โค้ดลดเข้าไปอีกนะคะ ก็จะได้โค้ดลดมา การประกอบเนี่ยก็คือเขาจะมาประกอบให้เลย แต่ว่าต้องดูพื้นที่นิดนึงเนาะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่อ่ะเขาก็จะส่งต่อให้ร้านย่อยๆของเขาอ่ะมาประกอบให้ คนประกอบก็โอเคนะคะ แล้วก็เขาจะมีส่วนของให้เราเข้าไปลงทะเบียนเป็นรับประกันได้นะคะ จะมีใบเสร็จมาให้แบบนี้ แล้วก็เข้าไปรีวิวได้นะคะ ว่าพนักงานโอเคไหมคนประกอบโอเคไหม ซึ่งประกอบได้โอเคนะคะ แล้วก็ทำเร็ว คือแป๊บเดียวเสร็จนะคะ วันนี้ก็จบนะคะสำหรับรีวิว แล้วก็สิ่งที่พิเศษในคลิปนี้คือไม่ได้มารีวิวอย่างเดียว แต่มาขายเก้าอี้ด้วย เพราะว่าด้วยความที่สรีระไว้มันนั่งได้ไม่พอดีนะคะ ก็ไม่รู้จะนั่งต่อไปทำไมลองใช้มาครึ่งปีแหละ ก็รู้สึกว่าไม่เหมาะจริงๆนะคะ ก็ส่งต่อให้คนที่คิดว่าตัวเองน่าจะเหมาะกับเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจริงๆมัน 8,900 เนาะแต่ว่าไว้ก็ขายที่ 6,000 นะคะ มารับเองนะ เพราะว่ารถไว้ไม่น่าจะใส่ได้นะ ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ใครอยู่แถวบางนาแบริ่งอะไรมารับเอง แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดอะไรให้ใหม่นะคะ จริงๆมันไม่ได้โทรมแหละ เพราะว่าอย่างที่ไว้บอกว่าไว้ไม่เคยใส่เสื้อผ้าอื่นๆ ที่ออกไปข้างนอกมาแล้วนั่งเก้าอี้ตัวนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยนะคะ เป็นแบบชุดอยู่บ้านใส่ตลอดฉะนั้นไม่ได้สกปรกแน่นอนก็ลองไปดูกันนะคะ เขามีหลากหลายรุ่นเลยนะ ในเพจของเขานะคะ ในเว็บไซต์ของเขามีตั้งแต่แบบ 6,000 นะคะ ไปจนถึง หลักหลายหมื่นเลยนะคะ ก็ไปลองเลือกดูตามสรีระแนะนำว่าให้ไปลองที่ร้านแล้วก็ไปลองนั่งแบบท่าจริง ๆ เวลาที่เราจะทำงาน แบบว่าไม่ได้แค่ไปนั่งเฉยๆอ่ะขอเขาว่านั่งปุ๊บอ่ะปกติเราเล่น iPad ไหมอ่ะเล่น iPad ไหมแบบนี้เหมาะไหมแบบถ้านั่งโอเคหรือเปล่า นั่งโต๊ะระดับโต๊ะความสูงเราประมาณเท่าไหร่ การจับคีย์บอร์ดจับเมาส์จับยังไงหรือว่าเราอยู่แบบนี้ ถ้าแบบนี้ก็คือพนักพิงก็จะไม่มีประโยชน์เลยสำหรับคนที่แบบใช้แค่โน้ตบุ๊กหรือ Mac อะไรจริง ๆ ที่ไม่ได้ใช้เมาส์มือมันก็จะอยู่แบบนี้พนักพิงแล้วก็มันกว้างไปนะคะ เราก็อาจจะไม่เหมาะลองไปนั่งที่ร้านดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวนี้ก็ทักมาได้ที่เพจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ มารับเองนะคะ สภาพยังใหม่อยู่เลย แค่ว่ามันมีฝุ่นเกาะแค่นั้นเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ไว้ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมารีวิวสิ่งต่างๆ ที่ใช้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันจริง ๆ อีกนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย